เอาอันนี้เหรอหรืออันนี้
อันนี้
อันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้เหรอลูก
อะไรนะ
เต่า
แล้วเอาอันนั้นไหมกล้วยหอมไหมเอาเค้กกล้วยหอมไหมไม่เอาเหรอเอาเต่าเหรอโอ้โหเต็มปากเลยอ่ะแล้วจะกินต่อได้ไงเคี้ยวให้หมดก่อน
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนใจเย็น
ไหน
อะไรของหนู
เดี๋ยว
ๆทำไมอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวเขาบอกเขาเคี้ยวไม่ไหวมันเหนียวลูกหนูกินคำเล็ก
รักกันรักกัน
ๆขาขึ้นนานๆนานๆทีนะ
เดี๋ยว
แค่นี้ถึงแล้วโถเอ้ย
วันนี้มาคุยกันก่อนคุยกันก่อน หนูจะไปไหน
ไปป้ากับใคร ถ้าไปเปิดก็คงไม่รู้ว่าเจ้าคือใคร เค้กใครกินเค้ก
เอาอะไรคะ เอาอะไรไข่เต่าเหรอ
เต่า
อะไรนะ
เต่า
แล้วเอาอันนั้นไหมกล้วยหอมไหมเอาเค้กกล้วยหอมไหมไม่เอาเหรอเอาเต่าเหรอ
เต่า
มันเหนียวแล้วนะลูก พี่เอาเค้กกล้วยหอมไหมลูก
มาพ่อป้อนเอง บอกพ่อป้อนหน่อยดิ
พี่ธีทำอะไรพี่ธีอะไรพี่ธีเต้นท่าอะไรอ่ะ
มา
ผมจิ้มเป่า
ใครกินเค้กมาก
โอ้โหพ่อพี พ่อพีกินคำใหญ่มากเลย โอ้โหพ่อพีกินคำนึงให้คุ้ม
เปล่า
โน พี่เขา
กินเหรอเค้กกล้วยหอมนะป้อนมาให้ ป้อนมาให้นะ
มันขึ้นอยู่กับใครป้อน น้องพี่เขากินไข่เต่าเต็มปากเลยเธอ
อ่ะเรามาดูนะทดสอบระหว่างไข่เต่า กับกล้วยหอมกับเค้กกล้วยหอม เอาอะไร
ให้ชี้ให้ชี้
เอาอะไรดีนะเอาอันนี้เหรอหรืออันนี้
อันนี้
อันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้เหรอลูก เอาอะไรนะ เอาอันนี้นะโอเคไหนอ้าปากทิ้งหมดยัง ให้หมามีดูดิอ้าปากให้หมามีดูก่อน
โอ้โหเต็มปากเลยอ่ะแล้วจะกินต่อได้ไงเคี้ยวให้หมดก่อน
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนใจเย็นๆเคี้ยวก่อนใจเย็นๆพี่ธีอ่ะพี่ธีกินอะไร
อะไรของหนู
เดี๋ยว
อะไร
ไม่ไหว
อะไรนะลูก
เอาละ
บีม เขาเดินมาเอามือเรามาลองเกลือม้วนใส่มือ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวเขาบอกเขาเคี้ยวไม่ไหวมันเหนียวลูกหนูกินคำเล็กๆสิ
อ่ะนี่นี่นี่อ่ะเนี่ยนี่ อ่ะ หนูชอบกินอันนี้
เนี่ยแล้วหนู
ทีละนิดทีละนิดกินทีละนิด
เคี้ยวไม่ไหวไม่ไหวแล้วมาคายใส่มือแบบนี้
ไม่ว่า ไม่ห่วง
ไม่มีใครเอาเค้กกล้วยหอมเลยเหรอ พี่ธีขึ้นมาทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> กระแทก
เป็นไรอะ
เจ็บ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 ตรงไหนเจ็บตรงไหน
เจ็บเอว
โดนขอบโต๊ะนะ
ตรงไหนอะลูก
เดี๋ยวดูเขาพุง พี่ธี พี่ธีพี่ธีไปชนโต๊ะนะโต๊ะเขาอยู่เฉยๆพี่ธีต้องขอโทษเขาหรือเปล่า
อ่ะอันไหนอันไหน
คำเล็กๆนะลูกมันเคี้ยวไม่ไหวนะลูก ให้น้องพีซ้อนรถด้วยได้ไหม
ได้
ได้ไหมครับ ทำไมอะเมื่อกี้หนูยังซ้อนน้องเลย แล้วน้องอะไรเนี่ยค่อยๆกระดึบขึ้นมา
ฮัลโหล ไม่ได้ครับไม่ได้
ระวังระวังโอ้ยตาย หนูไม่รู้จับตรงไหนก่อนเลยลูก
อันนี้
ให้พ่อนั่งตรงนี้ให้พ่อนั่งตรงนี้
อันนี้
เอาอะไรลูก
เอากระปุก
เอาอันนี้ป่ะ
อันนี้
โอเค อ่ะมานั่งนี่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 
นี่
กัดเบาๆกัดนิดชิ้นเล็กๆนะ โอเค เอาไหม พี่เอาไหมครับเอาพี่ทียืนลงมายืนตรงนี้ลูก
ไปโลไปได้โล
ลงไม่ได้ ลงยังไงไหนลงยังไง โอเค อ่ะมาหาพ่อนี่
เจ็บ
โอ้โอ้น้องพี What are you doing ฮะ อันนั้นไม่ใช่ของเล่นนะลูก
พี่ทำอะไร
พี่พี ไอตัวเล็กของมามิ อาทีทำอะไรอ่ะ
เอาไม่ได้
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้เอาไม่ได้ เอาไม่ได้เลยไม่ได้เลย มามีสอนน้องพีฝึกวิทยายุทธเอาไหมลูก ไม่เอา
ฝึกก่อนฝึกก่อนแล้วเดี๋ยวให้กิน
ฝึกวิทยายุทธก่อน ยักไหล่พี่ทียักไหล่ อันไหนน้องพียักไหล่ให้พ่อก่อน ยักไหล่ยักไหล่จึ๊ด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 ยักไหล่จึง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 ทำตัวเก่งด้วยทำตัวแข็งทำตัวแข็ง
ไอ้ก็
อ่ะก็อ่ะกินเลยลูก
ชิ้นใหญ่มาก
เอาบ
อ่ะทำตัวแข็งให้พ่อดูหน่อย <laughs> โอ้แข็งมากเลยเอากินกินหนึ่งคำ โอ้ทำตัวแข็งเลย อร่อยไหมจ๊ะ กางเกงหนูดึงทำไมอะลูกมันไม่หลุดหรอก วันวันหนึ่งกินแต่แป้ง
อาแก้หัวแก้ผมแก้ผม
อะไรเราจะกินอ๋อ เอ้าดึงเสื้อไหมลูกโปโปไม่เอา พี่ทีอยู่ไหนครับ พี่ทีอยู่ไหนลูก
ที่ไหที่ไห
ที่หาย
มาไปเบื่ออะไรมา
พี่ทีมากินเค้กกล้วยหอมไหม มันไม่เห็นกรอบเลยนะมันเหนียว
ไปดูไปแล้วมาแล้วกินไปมาแล้ว
พี่ทีมาแล้ว พี่ทีกินเค้กกล้วยหอมนะคะ แจ็คไหลให้มีดูก่อน
อยาก
อร่อยนะ
อันนี้
เอาไหนครับ
อันนี้
ยักไหล่ก่อน
อันนี้เหรอครับ
ลูกไหวลูกไหวลูกไหว
อันนี้ใช่ไหม
ยักไหล่หน่อยลูก
ลูกใหญ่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 
ไม่เขาจะเอาอันนี้
เขาจะเอาอันนี้เอาไหนลูก
เอาอันไหน
อันนี้ อันนี้
พี่ทีเอาไหนคะ
อันนี้
แน่ <laughs> น้องอยู่อะ
อันนี้ อันนี้กว่า
<laughs> ดีกว่า
เอา
อ่ะมันมีป้อน
อ่ะพี่ทีทำตัวแข็งก่อน
อันนี้
ทำตัวแข็งทำไง กัดหนึ่งคำ น้องพี่เอาไหนครับ
อันนี้
ทำตัวแข็งกัน เอา โอเคมันเหนียวเหนียวนะมันมีว่า
อุ้ย
เฮ้ ดู อืม อืม อับ กู
ทำอะไรครับ
กู กู